ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นการพิมพ์รายงาน ภงดหนึ่ง เป็นแบบรายงานนะคะ ตัวโค้ดก็คือ พี ที เอ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็ม นะคะ เราจะมาหน้าที่หน้าโปรแกรมค่ะ ในที่นี้นะคะ ดิฉันขอพิมพ์ตัวโค้ดลงในช่อง Search Menu เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกำหนดช่วงเดือนนะคะ ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ถึงวันที่จ่ายเงินเดือนก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ทับสองห้าห้าเก้า นะคะ เราก็จะกดโอเคค่ะ กด print นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบแนบภงดประจำเดือน ใบแนบภงดหนึ่ง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด บริษัทปิยะเก่ง ด้าน ด้านในแบบฟอร์มนะคะ ก็จะมีรายชื่อพนักงานสามคน มีเงินเดือนที่บวกทั้งเงินได้แล้วก็เงินหักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินภาษีที่ถูกหักนะคะ มีสองหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปดูหน้าที่สองกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบยื่นรายการภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย ตามมาตรา ห้าสิบสอง และมาตรา ห้าสิบเก้า ภงดหนึ่ง นี่ค่ะ ข้อมูลก็จะมีดังนี้ ข้อมูลนะคะ ก็จะเลือกเอายอดรวมทั้งหมดนะคะ ตั้งจากหน้าที่หนึ่งนะคะ จะยกมาเฉพาะยอดรวมค่ะ ก็จะมีเงินได้ทั้งสิ้น แล้วก็ภาษีที่นำส่งทั้งสิ้น แล้วก็จะมีการลงชื่อผู้จ่ายเงินเป็นนางสาวงามจึงดีพร้อมนะคะ ที่ทำตำแหน่งบัญชีการเงินค่ะ ก็ถือเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราจะกด escape ออกเลยค่ะ แล้วก็กด cancel นะคะ